ใครจุดจดุจุดที่สุดในกลุ่มใครเป็นธนาคารของกลุ่มสวยด้วยรวยด้วยสวยด้วยรวยด้วยใครเจ้าชูที่สุด,สดคใครเสียงดังมากมาก,มากใครร้องไห้ให้ผู้ชายบ่อยที่สุดแล้วจำเขาว่าคนเจ็บแล้วทนใครพาร์ที่บ่อยสุด ส่งมยโครมาเป็นยังไงมาเต็มยังไงเรื่องผู้ชายใครไม่เคยขาดมีรอยู ah, ่ยาแตรากอยู่จะใครอารมณ์ร้อนที่สุดอีงุนงีดว่าทํายังไงวะบีบคอตัวเองตายแม่ใครจะขึ้นคานไม่มีพวกก็ได้ไม่ตายรบนะ้าไม่รบดาใครใจบ้างในกลุ่มมึงคงไม่ไขี่ฟองต้องพี่น้องอย่าสะเออะมาเรียกร้องนะหน่อยเนาะใครที่งอนที่สุดเออมันยัง ใครเป็นแม่พระแม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่ลูกใครทิงหลวเก่งมาก